ไปครับ
ครับพี่ไปซ้ำครับ
วันนี้ไปไหนครับ
ไปซ้ำรอยจากคลิปที่แล้วนะครับ
แต่วันนี้ชิวๆงานไม่เยอะ
วันนี้มาช่วยช่างเลือกตำแหน่งป้ายครับจะทำยังไงให้มองเห็นจากระยะไกลที่สุด
โอเค ไปลุยกัน
ไป
ถึงแล้วสาขาแรกในพัทยาครับร้านของเรา
Yes sir
โอ้โห
บีบแต่ทักทายหน่อยไหมปิ้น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 
ถึงแล้วครับสาขา 11 ของพวกเราอยู่ตรงข้าม โกโฮเซล
โอ้
Okay.
ทางมาติดตั้งป้ายพอดี
ครับผมก็ตอนนี้กลับมาอยู่ถึงหน้างานอีกรอบนึงนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วก็คือมาบีฟมาคุยกันว่าอยากได้อะไรบ้างวันนี้ก็ตามนัดหมายร้านป้ายเขาก็มาติดตั้งป้ายกันวันนี้เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ
วันนี้มีทั้งทีมป้ายทีมไฟ
ครับเป็นไงบ้างครับพี่ทำงานกับร้านกัญชาเมาไหมครับ
เมา นี่ติดใบกัญชา เดี๋ยวจะเปลี่ยนด้านบนนี้ด้วยครับ เป็นไวนิลแล้วก็บวกอักษรนูน เดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าติดเสร็จแล้วเป็นประมาณไหน เรียบร้อย เพื่อน เป็นไงครับ
เดี๋ยวขอเซ็ต
ไกลกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ผมให้ประมาณ 75.5% ครับตอนนี้
แล้วจุดห้าอีกอันหนึ่งหายไปไหนครับ
เศษเพราะว่าจำนวนแผ่นกระเบื้องครับมันเข้าหว่าง
ก็เลยเหลือ
เลยเป็นเศษทศนิยม
ลดจุดห้ามา
ตอนนี้แอร์ติดเสร็จแล้วครับเคาน์เตอร์มาแล้ว1อัน
แล้ว
shelf วาง gadget อีก2ตัวครับ ก็ป้ายไฟก็เสร็จแล้วเรียบร้อย สัญลักษณ์ของพวกเรานะครับ นี่
นี
ใบนี้ต้องใหญ่ครับใหญ่กว่าคน
่ แต่ยังเปิดให้คนดูดูไม่ได้เพราะว่าสวิตช์ยังไม่เสร็จ
ใช่
ก็เดี๋ยวเปิดเต็มแล้วเดี๋ยวค่อยมารีวิวให้อีกทีหนึ่งสาขานี้
โอเค ดูกันว่าพอ
เป็นไงครับ
75.5 ครับ
นี้ทีมบัญชีแต่ทีมบัญชีมาทีมช่างด้วย
ได้มาช่วยครับ
มาช่วยนี้เมนหลักครับเมนหลักเป็นไงครับ
ช่วย
หน้า
เล่าความรู้สึกหน่อยกว่าจะมาขนาดนี้
สนุกดีครับพี่
ทำกี่วันครับ
2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์
กี่คนครับ
โอ้
2 คนครับ
คนครึ่งป่ะคนครึ่ง
คนหนึ่งที่มาช่วยจะอยู่แผนกขายส่งเนาะถือว่ามีความชำนาญด้านช่างพอสมควรโอเคครับ
เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันเนาะอีกที
ไป <laughs>
เป็นไงครับ
อันนี้ก็ตามแผนครับกับอะไรตรงเวลาไป
วันนี้ชิวๆนะเราเลยกลับกัน6
ทำงานอะไร จบ
โมงทุ่มหนึ่งตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งครับ
วันนี้ชิวๆช่วยทีมช่างนิดหน่อย
ตอนนี้น่าจะประมาณ 75.5 ก็เติมกระเบื้องเติมสินค้าแล้วก็ขอใบอนุญาตครับจะได้เปิดอีกราวๆ 2-3 อาทิตย์แล้วเดี๋ยวจะมีอะไรกันต่อคอนเทนต์แนวไหนก็ฝากติดตามกันหน่อยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ